สภาพแบบเมื่อกี้นะ
อันนี้เป็น part two ครับต่อจากจุดเกิดเหตุ เออ จะนับไหมเนี่ย อ่าอันนี้โอเคน่าจะตรงกันนะ เออ นับไหมเนี่ย
ฮะ
โอ๊ยทำไมถอยหลัง
ถอยไปไหนล่ะ
เอาแล้วครับโอ้รู้สึกว่าตรงกันแล้ว ไปดีกว่า
เอา ตอนงั้น
โอ้ไม่ได้โกงครับแล้วคนนับนับเอาเอ้าตำรวจไปไหนเนี่ย
ไม่ได้โกง
ไปโดนจับโอ้โดนจับ
และลาก่อน เร็วเกิน
ไม่เดี๋ยวไปไหนเลย บ้าไปแล้ว ตำรวจมันมาจากไหนเนี่ย
อันนี้คือวันบ้าๆของโดมและไบไบอันนะ
ลองเทเลโต้งงเลยทีเดียว กำลังส่องหลังอยู่เลยเมื่อกี้หันกลับมาโดนตำรวจเต็มๆเลย โอ้โห เฮ้ยเรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเลยนี่หว่าที่เรา mark ไว้อะ
เลยนะพี่
เอาเลยไปแล้วเหรอ เดี๋ยวจอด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 ก่อน โอ้โหเรามาไกลแล้วไปไหนวะเนี่ย เออ
โอ้ย
เอาใกล้ๆก่อนนะ นี่เลยอะไรไม่รู้มันเป็นเหมือนอ๋อทางลงจากทางด่วน
อืม
เฮ้ยนี่ไปนี่ดีกว่า ไปได้ไหมเนี่ยเหมือนจะเป็นสวนสนุก ไม่ใช่เลยใช่เลยเราจะไปหน้าสวนสนุกกันอุ้ยแต่พี่เข้าไปไม่ได้วะ
สุด
ยังไม่เคยไป
ทำไม
มาเข้าทางในเลยกัน
ฮะ
โชว์นั่นไง ตามนั้น
ตามนั้นมันทางกลับหลัง <laughs> มันให้ไปฝั่งนู้นเราขับสวนทางอยู่
เอา เราขับเดินทางมาเนี่ยโหดเกิน เอาเร็วเลย
<laughs> พี่ขับสวน
มีเวลาแค่สามนาทีเราต้องถึงที่ไหนได้
โอ้โห perform เลยดีกว่าไหม ถ้าอย่างนั้น
อ๋อของวะเดี๋ยวเลยจอดก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราด้วยความเร็วสูง
นี่จอนแล้วนะ
เดี๋ยวด้วยความเร็วสูงไปมาแล้วไปแล้วรถนี่มี super charger ตำรวจเนี่ย ตำรวจอึ้งครับไปแล้ว
ตำรวจอึ้งรถเปลี่ยนเร็วได้ด้วย
อึ้งอย่างงงครับ เฮ้ย อ๋อมันเป็นสะพานสะพานลอยนี่หว่า แม่งเลยมันไกลจังวะ
คือมีเลยขับมาตั้งไกล เลี้ยวกลับได้แล้ว
กลับอย่างนี้ได้เร็วเอ้ยหมุนโอ้โห
อีเวสพามัว
อ่ามันจะพาไปยูเทิร์นเลยดิ เอายังไม่ยังไม่ยังไม่กอกลับอีกข้างล่างวะเฮ้ย
อืม อะไรนี้แม่งแหละ
เอ้ยงงวะก็ทางนี้นี่หว่า
อืม
จี พี เอส แม่งไม่ไม่ยอมหวนไปกลับ ถอยมา
เดี๋ยวโทรมา
เอ้า หน่วยการขึ้นเร็วมาก เอ้า
เออ
โอ้โหดูมัน ลัมโบกินี่เลยทีเดียว
ไปแล้ว เดี๋ยวไกลไลน์ไม่แรง
ไม่ได้แรงรถพี่กันแรงแล้วลัมโบกินี่หนีไม่พ้นหรอก
อะไรผมไม่ได้แต่งเนี่ย
สงสัยจะไม่จริงว่ะ
ฮะ
ไปแล้ว
อะไรวะ
มองไม่ทันหรอก
เอารถเลยมาวะ
มองไม่ทันหรอกมันเร็วมาก
หลงไม่ได้แล้วมันเร็วมากดูสภาพรถผม
เฮ้ยเหลือเวลาอีกสองนาที
รถใครพุ่งมาอย่างรวดเร็ว อ้าวอยู่เล่นเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
เฮ้ย รถมีไปไหนวะ
อยู่ข้างหลังพี่
เอาข้างหลังเราเมื่อไหร่เนี่ย
เฮือเฮือกระแทกซ้ายขวาแล้วก็อัดตูดรถคันหน้า
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดไปหลุด เอาทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
แล้วดู
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยเอาเวรกรรมตกไปใต้สะพานไปแล้ว โอ้โหลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปเร็วๆไปได้ไม่น่าเชื่อครับ สุดยอดจริง
ลงไปทำอะไร
ลัมโบกินี่มีตังค์จะซื้อสักคันครับมันขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้ อยู่ดีมันขึ้นมาได้เฉย ให้เลี้ยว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 โอ้โห มาลำยางซะด้วย เฮ้ยมันถูกปะเนี่ยทำทางมันถูกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้มัน
โอ้ยสิบสี่กิโลเมื่อไหร่ถึงวันนี้อ่ะ
คืออะไรว่าสามนาทีไม่ได้จะพอ
อาทิตย์เต็มแน่เลยวะ เบรกก่อนเบรกก่อนอ่าเราอันนี้ อันนี้เราจะตัดคลิปนะครับ
ตัดคลิป
อุ้ยไปไม่ได้ด้วยแม่งเอ้ยไม่ได้เปิดแมป วะครึ่งทางยังดีวะ มันจะมันจะลงไหมเนี่ย เดี๋ยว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 ตกถนน
ค่อยโดน
ปึ๊บ faster ไป ตามพี่มาแล้วกันนะ
เอา
ไปละ
เอาง่ายๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยมารีบมาดักหน้าให้ไวเลย เร็วโอ้แม่งห้าทีแล้วแม่งนี่จะถึงไหมเนี่ย หกกิโล ให้สิบมาต่อเวลาให้
ไปละ
อีกห้าที
ไปแล้ว
โอ้ยเร็วเกินเออไปดูแล้วอะไรวะ
ดักหน้า
จะบอกว่าลัมโบกินี่คันนี้เร็วมากครับ เออต้นไม้เออรู้ว่า
เฮือเฮือเฉียดรั้วไปตลอดทาง รถหรูฉัน
แต่บอกว่าถ้าถ้าขับช้าขนาดนี้นะ
ฮะ
พี่ใช้รถ stage ก็ได้เนี่ยไม่
เออเตะก็ได้เราทันไหมล่ะพี่
เออต้องหนีต้องหนี เฮ้ยมีติ๊กติ๊กไม่มีรถนี่หว่าค่อยมาเอา
ถึงมาเอา
ส่วนรถแถวนี้ อะไรคุณตำรวจแค่ชนรั้วเพื่อนบ้าน
เอาเฮ้ยหลุดไปแล้ว
แค่ชนรั้วเพื่อนบ้านเอง อ้าย
เบรกไม่ได้ด้วย กลางถนนซะเลย
เออเออเอาเสาฟงเสาไฟไปหมดละ
หลุดไป
เอาโหแล้วขับมาเป็นโฟร์วีลไดเลยเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยต้นไม้ทะลุไม่ได้นึกว่าจะพัง
พลาดไปแล้ว
นี่คือสภาพแบบโบกินี่ <laughs> โอ้กันชนพูดได้
จนคุณได้
เออ บ่นมาตลอดทางเลยกันชน โอ้ย เอาแล้วครับ เริ่มเห็นความเดินลางของ รถคันข้างหน้า เออเริ่มเห็นความเดินลางของรถคันข้างหน้าเอา เลยเวรกรรม เออไปแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้อัดกำแพงเอ้า
เฮ้ย
มาถูก
ทีเวสมาไปไหนหรือว่า
ฮะ
ป่าเข้าขาเข้าป่า
เอ้ย มาถูกทางมันนั้นแต่ไปสีแดงวะ
ไม่รู้
เอ้านี่ไงถึงทางเข้าแล้วอ้าย สนุกเข้าปากมัน
เข้าป่า
อันนี้ไม่ไหนวะ เข้ามาในปากมาแล้ว
ไม่รู้ทีเวสพาไหนก็ไม่รู้เลย
ทางเข้ามันอยู่นี่
อ๋อทางเข้าอยู่นี่
เห็นไหมได้เห็นปากมันเนี่ย มายัง
กำลังขับลุยหญ้าอยู่พี่
ไปอะไรเลยหญ้าเลยก็มาถึงสวนสนุกแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เพื่อ
หาม้าหมุนมาวะนั่นไงม้าหมุน โอ้โอ้
เพื่อ
เอ้ยอะไรเรา เอ้ยอะไรหลบได้ตลอดอะ ชนคนอย่างไงก็ไม่ตายดูดิ
เพื่อชน
สุดยอดอะ
ชนอากาศ
กระโดด กระโดดหลบได้อย่างเดียวตัวไก่แกอะไรวะ
ชนอากาศต้องขับอยู่รถก็เด้งมาดึง
ต้องไปรับเนี่ย เอามาลง
ออกไปแล้วเลยพี่อยู่ข้างในแล้ว
ไปไหนแล้ววะ แล้วอยู่ข้างในนั้นได้ไงวะ
ชีวิตมันบอกขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันใช่ไหมมันกำแพงขวางอยู่นะ
หาทางเข้า จะเข้าวะ เออ นี่แหละนี่
อ้าว มันอยู่ไหนวะ
ฮะ อะไรพี่
อะไรวะ
อยู่ดีแล้ว
เอ้า นี่เหรอวะเอ้า อะไรวะนะ
เออ
โอ้โอ้ยโอ้ยคนโอ้ยเอา
ไม่ไม่เหลือความเป็น Fast the Furious เรียบร้อย
ไปม้าหมุนไป ม้าหมุน ไปไปม้าหมุน
ม้าหมุน เจอแต่รถไฟเหาะ
อยู่นู่นนี่นี่ม้าหมุน โอ้ ในสุดเราก็ถึงม้าหมุนแล้วแต่มันไม่หมุนแต่มันไม่หมุนแล้วคนมันดีใจอะไรกัน เฮ้ย มันค้างอยู่กันได้ไงวะ
เราเห็นมันหมุนนะ
ฮะ
ก็จะมาแจ้งคนกันนะเกณฑ์เกณฑ์
หมุนเหรอ หมุนเหรอ
เออหมุนอยู่เหวี่ยงไงเลยเนี่ย
เวียงเหรอ
เหวี่ยงแม่งดูดูเบามากเลย
ทำไมของพี่มันนิ่งวะ โอ้
เหวี่ยงถ้าดูไม่น่าสนุกเลย
ตายพอพอ แม่ง เต็มไปแล้วมั้ง
ลบด้วย
ฮาร์ดดิสก์เต็มไปแล้วมั้งอ่ะเราจะมาดูรถมันใกล้ๆครับนี่คือรถมันนะฮะ อืม
เออ what the
กอดเอองั้นแหละพอ